สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่นะคะ วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้เนาะจะเป็นเรื่องของดวงรายสัปดาห์นะคะ 18-24 พฤศจิกายน 2567 เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มีอะไรดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 4 กองนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสับแล้วก็แบ่งไพ่เป็น4กองก่อนนะจ๊ะ กองที่ 1 2 3 แล้วก็อันนี้ละกัน 4 1 2 3 4 นะคะ มาดูกันว่าดวงรายสัปดาห์ 18-24 พฤศจิกายน 2567 จะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง ก่อนที่จะดูเนาะ ก็ทำสมาธิกันก่อนนะคะ เพื่อความแม่นยำเนาะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจก็ได้จ้ะ หากยังไม่โอเคกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะแต่ถ้าเกิดโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่3ออกไปนึกถึงตัวเราเองนี่แหละว่าจะมีข่าวดีสิ่งดีอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างในสัปดาห์วันที่ 18-24 พฤศจิกายน 2567 เนาะสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะจ๊ะ หากยังไม่โอเคกด pause ทำต่อไปอีกสักครู่นึงเนาะแต่ถ้าเกิดโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกล่องไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะในหัวข้อดวงรายสัปดาห์ 18-24 พฤศจิกายน 2567 นะ หากคุณสับสน ลองทำสมาธิใหม่ค่ะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาเนาะ หายใจยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะจ๊ะ จากนั้นหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกล่องไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดอีกครั้งหนึ่ง หากรอบที่2แล้วยังสับสนอยู่ดีนะคะลองทำอีกสัก 3-4 รอบถ้า 3-4 รอบก็ยังสับสนนะคะให้ฟังคำนายมากกว่า1กองเลยนะแสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะมีมากกว่า1กองแต่สำหรับใครที่รู้สึกเด็ดเดี่ยวสามารถเลือกกองเดียวได้ก็ฟังคำนายกองเดียวได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าตอนต้นสับสนนะอย่าลืมกลับไปฟังกองที่สับสนด้วยก็จะดีมากนะจ๊ะอ่ะใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันเนาะเริ่มต้นจากกองที่1ตามด้วยกองที่2 3และ4ไล่ไปตามลำดับนะจ๊ะ มาเริ่มต้นกันที่กองที่1กันเลยค่ะมาดูกันว่า 18 ถึง 24 พฤศจิกายน 2517 เนาะจะมีข่าวดีสิ่งดีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะในสัปดาห์นี้ลุ้นไปพร้อมกันค่ะ 1 2 และ 3 จ้ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ ดูเหมือนกับว่า สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ มันอาจจะเป็นการได้ทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบเนาะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมเป็นไกด์ไลน์เนาะว่าในสัปดาห์นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง คู่ทรัพย์เหรอเดี๋ยวนะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบนึงค่ะ โอ้โอเคเข้าใจแล้วชัดเจนเฮ้ย สัปดาห์นี้ต้องบอกเลยมีโอกาสว่าคุณจะได้เจอคู่ที่รอคอยค่ะเฮ้ยแล้วคู่ของคุณนะต้องบอกเลยเป็นคู่ทรัพย์คู่สินคู่เงินคู่ทองนะคะคู่ที่สนับสนุนส่งเสริมดวงชะตากันสายเปย์จะมาในสัปดาห์นี้เป็นไปได้เหลือเกินว่าสัปดาห์นี้คุณจะได้เจอคู่ที่รอคอยนะหรือคนที่รอคอยคุณอยู่เนี่ยจะมาแล้วนะในช่วงเวลาสัปดาห์นี้น่าจะได้เจอคู่หากโสดอยู่เตรียมตัวเลยคุณได้เจอคู่แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันในสัปดาห์นี้มันเหมือนกับจังหวะชีวิตของคุณจะได้เจอกันแล้วนะ หรือถ้าเกิดเฉียดกันไปเฉียดกันมาก็ตอนนี้สัปดาห์นี้มีโอกาสได้พูดคุยเจรจาหรือมีโอกาสได้พบหน้ากันมีโอกาสได้สานสัมพันธ์กันหากสถานะไม่ชัดเจน มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะได้เจอคู่เนี่ย ในสัปดาห์นี้นะหรือความชัดเจนอาจจะเกิดขึ้นหรือบังเกิดดูเหมือนว่าสัปดาห์นี้ความรักที่รอคอยความรักที่คุณรอคอยมาตลอดเนี่ยมันจะสุขสมหวังในสัปดาห์นี้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเหลือเชื่อนะ นะมีโอกาสในเรื่องของงานตรงงานแต่งงานมั่นงานหมายอะไรต่างๆด้วยนะไม่ว่าคุณจะรอคอยความรักแบบใดรอคอยความสุขสมหวังในเรื่องของความรักแบบใดก็แล้วแต่สัปดาห์นี้มีเฮสัปดาห์นี้มีลุ้นว่าจะสุขสมหวังดังใจปรารถนานะ นะใครรักนายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะกองที่2กันแล้วมาดูกันว่าสัปดาห์ 18-24 พฤศจิกายน 2567 เนาะจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างลุ้นไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ1 2 และ 3จ้ะว้าว Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ 18-24 พฤศจิกาต้องบอกเลยว่านาทีทองของชีวิตโอ้การเงินการทองจะหลั่งไหลไหลมาเทมามีโอกาสว่าจะได้รับเงินรับทองก้อนโตก้อนใหญ่ว้ายดูจากพลังงานตรงนี้การเงินมาโดดเด่นมากๆหากทำงานอาจจะได้เงินพิเศษได้เพิ่มเงินเดือนได้โบนัสได้อะไรบางสิ่งบางอย่างได้เงิน OT ได้เงินตกเบิกนะได้เงินพิเศษได้เงินแบบเบี้ยขยงเบี้ยขยันอะไรต่างๆนะหรือถ้าเกิดว่าทำงานอยู่นะ กำลังหางานอยู่นะมีโอกาสว่าจะได้งานแล้วก็เป็นงานที่มีเงินเดือนหรือว่ามีค่าจ้างที่ ต้องเรียกได้ว่าถูกอกถูกใจ นะส่วนใครทำธุรกิจอยู่ต้องบอกเลยช่วงเวลาสัปดาห์นี้นะมีโอกาสเหลือเกินว่าเงินทองจะหลั่งไหลไหลมาเทมาลูกค้าจะเยอะมากค้าขายร่ำรวยการเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลกองมีทองไหลมามีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายโอ้โหต้องบอกเลยว่า 18-24 พฤศจิกายนนี้ดวงชะตาดีมีเงินมีทองหลั่งไหลไหลมาเทมา นะดวงชะตาดีมากในเรื่องของการเงินเงินที่รอคอยอาจจะได้รับในช่วงเวลานี้ใครยืมเงินไปอาจจะได้เงินคืนในช่วงสัปดาห์นี้เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะเป็นช่วงเวลานาทีทองของชีวิตค่ะจะมีข่าวดีมีสิ่งดีๆมีโอกาสดีๆโดยเฉพาะในเรื่องของเงินเรื่องของทองเข้ามาแบบรัวๆเข้ามาแบบรับทรัพย์รัวๆนะดวงชะตาการเงินจะดีมากในสัปดาห์นี้นะมีเงินเข้ามาให้ใช้แบบไม่ขาดสายนะมีเงินใช้ไม่ขาดมือมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเฟือเหลือเก็บนะ นะชีวิตดีมีเงินมีทองหลั่งไหลไหลมาเทมาเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตแบบไม่หยุดหย่อนเพราะฉะนั้นต้องบอกเลย 18-24 พฤศจิกายนนี้ ดวงชะตาดีมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลกองมีทองไหลมาการเงินดีหนักหนาช่วงนี้ดวงชะตาดีมีร่ำรวย ใครแล้วนายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ กองที่3กันแล้วค่ะมาลุ้นกันว่าจะมีข่าวดีสิ่งดีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์วันที่ 18-24 พฤศจิกายน 2567 นะ1 2 และ 3 ค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้กัลยาณมิตรดีเหลือเกินดูเหมือนกับว่าจะมีกัลยาณมิตรที่ดีค่ะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู support มีคนคอยเตือนคอยแนะนำคอย support ช่วยเหลือในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างกัลยาณมิตรดีความสัมพันธ์จะดีมากเลยอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบละกันว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไร ดูเหมือนดวงชะตาตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จะมีคนคอยเตือนจะมีคนคอยบอกจะมีคนคอยสนับสนุนนะจะมีคนคอยคุ้มครองป้องภัยอ่ะนะจะมีกัลยาณมิตรที่ดีอยู่รายล้อมรอบตัวที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือที่คอยผลักดันที่คอยดูแลคอย take care คอยเอาใจใส่ถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของการงานก็คือเพื่อนร่วมงานดีนั่นแหละสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือกันดีถ้าหางานอยู่เพื่อนฝูงอาจจะเป็นคนที่ช่วยงานก็ได้นะหรือแนะนำหรือว่าเอางานโอกาสงานมาให้อะไรเงี้ยหรือว่าแนะนำในเรื่องของ การงานดีๆที่น่าสนใจนะคะหากเป็นในเรื่องของธุรกิจก็เนี่ยแหละกัลยาณมิตร partner หุ้นส่วนนะดีเหลือเกินสนับสนุนช่วยเหลือกันและกันนะหรือว่าให้คำแนะนำที่ดีให้ข้อแนะนำที่ดีให้รู้ว่าเราควรจะไปซ้ายขวาหน้าหลังอย่างไรนะคะในเรื่องของการเงินก็อาจจะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะ เหมือนจะติดขัดแต่ก็มีคนคอย support คอยช่วยเหลือหรือว่าอาจจะไม่ได้ช่วยทางการเงินก็ช่วยแนะนำอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เรา แบบรอดพ้นจากปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆไปได้ส่วนในเรื่องของความรักก็จะมีเพื่อนคอยแบบสแกนให้คอยดูให้คอยเช็คให้คอยแบบว่าช่วยเหลือเนาะให้เราประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักด้วยค่ะต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เนาะเป็นสัปดาห์ที่เพื่อนฝูงจะดีมากๆนะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วก็สนับสนุนกันนะปกป้องดูแลกันและกันคุ้มครองกันและกันนะทำให้ดวงชะตาชีวิตของคุณในสัปดาห์นี้นั้นแคล้วคลาดปลอดภัยมีชัยชนะแล้วก็มีความสุขด้วย นะ ใครแล้วข้างในอยู่ข้างในแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ กองสุดท้ายกันแล้วค่ะมาลุ้นกันว่าดวงชะตาของคุณจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นในสัปดาห์ 18-24 พฤศจิกายน 2567 นะลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ 1 2 และ 3 จ้ะโอ้ ดวงเปิดฟ้าเปิดนะโอ้ยช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยถึงทีของคุณแล้วถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะได้เกิดเจิดจรัส นะดูเหมือนฟ้าเปิดดวงเปิดเปิดทิศเปิดทางเปิดโอกาสดีๆให้กับคุณนะการงานธุรกิจจะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์หางานอยู่จะได้งานนะคะหากกำลังทำงานอยู่มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตหรือผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสามารถผลงานเป็นที่ประจักษ์นะถ้าทำธุรกิจต้องบอกเลยขายดีมากนะคะหรือมีชื่อเสียงโด่งดังใครเห็นใครก็รักอยากจะคบค้าสมาคมนะเข้าหานะมีโอกาสเหลือเกินว่าทำธุรกิจจะปังปุริเย่มากในช่วงเวลานี้นะหากเป็นในเรื่องของการเงินต้องบอกเลยเงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมามีความร่ำรวยนะ แต้มบุญสูงแต้มบุญแรงนะหยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองในช่วงเวลานี้ดวงชะตาฟ้าเปิดหยิบจับอะไรก็เกิดเป็นเงินเป็นทองเป็นทรัพย์เป็นสินอยู่ตลอดเวลานะ นะแล้วก็มีโอกาสในเรื่องของโชคลาภด้วยอาจจะได้ลาภลอยลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้การเงินการทองจะหลั่งไหลนะมีเงินเต็มบ้านมีเงินเต็มถุงมีเงินเต็มถังมีทองเต็มถุงมีทองเต็มถังนะและความรักก็ต้องบอกเลยฟ้าเปิดดวงเปิดหากช่วงที่ผ่านมารู้สึกว่ามันติดขัดอะไรต่างๆก็แล้วแต่ต้องบอกเลยความรักแท้ๆความสุขสมหวังในความรักจะบังเกิดกับคุณในช่วงเวลานะ7วันนี้อย่างแน่นอนดวงชะตาดีค่ะ7วันนี้ดวงชะตามีโอกาสที่จะสุขสมหวังดังใจปรารถนาฟ้าเปิดดวงเปิดดวงชะตาเปิดให้ได้พบกับความสุขความเจริญความสมหวังนะแล้วก็ความเป็นไปดังใจด้วยวันนั้น7วันนี้เตรียมตัวให้ดีรับความปังปุริเย่ปังปุริเย่วาตานาเบะไอโกะรับความสุขรับความสมหวังรับความสดใส นะเข้ามาในชีวิตนะ นะใครแล้วก็นายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด See First กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย